สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
และ กับความต่อเนื่องในการแบบ ทำความรู้จักกับน้องไบรท์วินไปให้ลึกเข้าไปเรื่อยๆ
น้องไบรท์น้องวินใช่ค่ะ
ก็เลยแบบ อาจจะต้องมีการย้อนดูคลิปแบบ
ถู
เมื่อช่วงปีที่แล้วกันหน่อย
ก แล้ว ใช่แล้วเราก็ไปเจอกับคลิปของสุดสัปดาห์นะคะสุดสัปดาห์ถามไบรท์วินตอบคลิปนี้หยุดยิ้มไม่ได้เลยอืม
หยุดยิ้มไม่ได้เลย จะหยุดยิ้มไม่ได้จริงหรือเปล่า
เราก็เลยแบบ รู้สึกแบบเอ๊ะกับชื่อแบบ
เอ๊ะกับชื่อคลิป
เออใช่ก็เลย
มาแบบ
เออ
จะดูซิว่าจะหยุดยิ้มกันได้หรือเปล่านะ
ค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ว่าเดี๋ยว ไปดูเลย
เจ้าวินน่ารักอ่ะ
เจ้ากระตุย
แหมชงทำไมอ่ะ
อ๋อ
เจ้าน้องกระตุย อืม
ปาก ปากไปไม่ได้เลยอ่ะดี
น่ารัก
สวัสดีครับไบร์ทครับวชิรวิชย์ชีวอารีครับ183ครับเมื่อกี้ขอ184แทนครับโทษครับเริ่มสูงขึ้นแล้ว เมื่อวานช่าง73ครึ่งครับแต่ไม่ได้ช่างครับแหมชงทำไมอ่ะ
สวัสดีครับผมวินเมธวินโอก็ในหัวจอนะครับชื่อเล่นชื่อว่าวินนะครับชื่อเล่นชื่อว่าพูดไปแล้ว185ครับ70ครับ
อื
สูงกว่าพี่หน่อยนึง
ม
บาร์เซโลนาครับ
แมนยูครับเจ็บมาหลายปีครับ เจ็บมาหลายปีครับ
กลางคืนครับ กลางวัน ด้วยครับ
น้องตื่นยังเนี่ย
ชอบทั้งคู่คนละแบบครับกลางวันมันก็ดีอะมันสดชื่นมันได้ทำอะไรแบบกิจกรรมที่มันทำได้ส่วนใหญ่มันจะกลางวันไงที่มันเปิดอะแต่ว่ากลางคืนเราก็แบบมันเงียบมันสงบมันได้อยู่กับตัวเองคือจะชอบพักผ่อนที่บ้านกลางคืนแต่แบบกลางวันเราก็ชอบไป
อืม อืม
ทำกิจกรรมข้างนอก
หนังรักที่ชอบ
หนังรักที่ชอบ About Time ครับ
อือหือโรแมนต
โอ้ยเหมือนกันเลิ
ก
ย
<laughs> ชอบหนังแนวแอคชั่นครับ
ห้องนอนห้องนั่งเล่น
ห้องนอนครับ
ห้องนั่งเล่นครับ
ถ่ายคนหรือถ่ายวิว
ชอบวิวครับแต่ก็เริ่มถ่ายคนบ้าง มากขึ้นครับ
ถ่ายคนครับ
หมาแมว
น้องหมาครับ
ชอบทั้งคู่ครับอยากเลี้ยงอยู่ทั้งคู่เลยว่าจะเลี้ยงอย่างละตัวครับ
อืม
อืมอ๋อตอนนี้ใบมีแล้วใบเลี้ยงน้องหมา
เออ
ซีรีส์เน็ตฟลิกครับ
ได้น้องแมวแล้วน้องแอมเม
Peaky Blinders ครับ คริสเตียนเบลครับ
วินเมธวินครับ
เกลียด
ตอนนี้อยากไป Great Barrier Reef ครับจะไปดำน้ำเพิ่งดูเถื่อนทราเวลมาแล้วแบบเขาพาไปแล้วมันสวยมากเลยมันแบบเหมือนแค่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเดียวมันมีสัตว์เป็นแบบเป็นร้อยชนิดเลยอะ
อื ม
อยากไปทุกที่เลยครับอยากมีเวลาไปเที่ยวก่อนครับตอนนี้
อืม
อืม
เออ
กาแฟแบบไหน
กาแฟดำครับ เป็นอะไรครับพี่ เป็นอเมริกาโน่ธรรมดาครับ
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ เลือกได้เหรอ อยากมีอย่างละคนแต่ถ้า อย่างเดียวเอาลูกชายแล้วกันอยากแบบพาไปเตะบอลอะไรเงี้ย
อืม
ลูกชายครับ
ตื่นกี่โมง
วันนี้ตื่นเช้า7-8 โมงก็ตื่นแล้ว
ช่วงนี้ตื่นเช้าครับ7 โมง
7
อ
อื ม
ม
7-8 โมงนี่เช้าเหรอ
ถ้าตอนเช้าอะแปรงฟันก่อนอาบน้ำ
บ้านเราต้อง6 โมง
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนคืนแล้วก็
เขาอาจจะทำงานดึกไงเออแต่เราก็ทำงานดึก
เออ
แปรงฟันก่อนครับ เพลงแรกที่แวะมาเลยครับโลคีนิกิครับ Keep it low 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 key
เอ้า
โอ้ไป
เนื้อเพลงมันว่าไงนะครับ
น้องวิน
เพลงอะไรก็ไม่รู้
เคป๊อปที่ชอบ In your area
Blackpink in your area
Off and Off ครับดีนแซมคิม
แซมคิมแซมคิมชอบแซมคิมเหมือนกันเลย
ยูยูฮาคุโชครับคนเก่งทะลุโลกครับ
อุลตร้าแมนโคนัน
การ์ตูน
โดเรมอนก็เคยดูก็ชอบ
อืม
ในนี่ดูแบบแนวสีน่ารัก
อืม
เป็นนิยายครับนิยายสืบสวนเยาวชนครับชื่อเชอรับครับ
เชอรับ
โอ้ยน่าจะเป็นหนังสือเรียนนะครับก็ตอนปี 4นี่แหละครับไม่ชอบอ่านหนังสือ
เพลงรักที่ชอบ
เพลงรักเหรอครับ เพลงผิดที่ไว้ใจหรือยังครับ
โอ้โ
เวลาเธอยิ้มครับ
โอ้โห
ห
Polycat
รักมาก
ทั้งฟ้าต้องเสียใจแล้ว
เธอโอ้ย
ไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไป
ตึงได้สวยงามเด่น อุ้ยเพลงน่ารักนี่
ถ้าที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ
ยังเธอ
ไปเสียงดีมาก
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
โอ้นอนดึกเห็นไหมบอกแล้ว
ครับผมฝากด้วยนะครับปกของสุดสัปดาห์นะครับเดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นไบร์ทกับวินนะครับและยังมีแฟชั่นเซ็ตด้วยในเล่มและยังมีบทสัมภาษณ์ของไบร์ทกับวินด้วยไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม
แล้วก็ไปเจอกันใน
หล่อเนาะ
อื
สุดสัปดาห์นะครับ
ม
ต่อหน่อยครับ
มาไหนกันหมูเดี๋ยวก็หมด
<laughs>
แฟนคลับหนูเยอะแยะ
เออ
เดี๋ยวจะ
น่ารักมาก
น่ารักเนาะ
อืม
ชอบเสียงไบร์ทอ่ะ
คือ ใช่คืออันนี้คือเขาร้องสดร้องแบบไม่ได้เตรียมตัว
เออก็นั่งเธอก็แบบร้องขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยดีชอบเนาะ
โอ้ ดูเสียงดีแล้วก็แบบคือความเขาสองคนนะพอมาถามอย่างเงี้ยคือ ก็มีมุมที่เขาชอบไม่เหมือนกันคือต่างคนต่างชอบคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีมุมที่เขา
อืม อืม ใกล้ๆก
คล้ายๆกันเหมือนักันอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
น อืมก็คือเป็นตอนแรกแบบตอนนี้น้องวินอัปเดตก่อนน้องไบร์ทเขามีน้องแมวแล้วเขามีแบบรับน้องแมวมาดูแลแล
อ๋อ อ่าเขาเลี้ยงน้องแมวอื้
วกำลังหลงเลยกำลังเป็นพ่อแมวเลยแหละ
ม หนอเป็นทาสแมวไปแล้วตอนนี้เออ
ทาสแมวไปแล้วหนึ่ง โอเคค่ะไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย